คำว่าสุดที่รักนั้นใครก็พูดได้ และในบางครั้งบางโอกาส มันอาจเป็นเพียงถ้อยคำแสนธรรมดา แต่ผมมีเรื่องจริงเรื่องหนึ่ง ซึ่งผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน และเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตัวผมยังไม่ลืมตาดูโลก บางทีเรื่องนี้อาจเป็นเรื่องราวความรักของชายหญิงทั่วไปคู่หนึ่ง แต่เรื่องนี้เองที่ทำให้คำว่าสุดที่รักไม่เหมือนเดิมอีกเลยสำหรับผม เรื่องนี้เป็นเรื่องของปู่กับย่า จากคำบอกเล่าของพ่อ ปู่ของผมในวัยหนุ่มนั้นเป็นคนกรุงเทพ ผู้มีฐานะยากจน งานแรกในวัย 17 ปีของปู่ คือการเป็นลูกจ้างในกรมทหาร แต่ปู่เป็นคนนอบน้อมและขยันมาก จึงได้รับการบรรจุเข้าเป็นทหาร และค่อยๆเลื่อนขั้นเรื่อยมา ซึ่งในวัย 17 ปีที่ปู่ยังเป็นเพียงลูกจ้างนั่นเอง ปู่ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีอายุมากกว่าถึง 4 ปี ชายหญิงคู่หนึ่งมาพบกันแล้ว และอีกหลายสิบปีต่อมา คนหนุ่มสาวทั้งสองจะกลายเป็นปู่กับย่าของผม นายเกริกเกียรติได้พบกับคุณฟองสวาท คุณฟองสวาทเป็นลูกสาวของนายทหารยศนายพัน ซึ่งนับได้ว่ามีบุญหนักศักดิ์ใหญ่พอสมควรในสมัยนั้น ด้วยความที่คุณฟองสวาทอายุมากกว่า แรกเริ่มนายเกริกเกียรติจึงเรียกเธอว่าพี่ฟอง ทั้งสองเป็นเพียงเพื่อนเล่น เล่นสนุกบันเทิงกันไปตามประสาคนสมัยนั้น คือเล่นมอญซ่อนผ้าและอื่นๆในทำนองนั้น จนกาลเวลาผ่านไปไม่นานนัก ความสนิทสนมของคนทั้งสองก็กลับกลายเป็นความรัก แต่เส้นทางหลังจากนั้นไม่มีอะไรง่ายดาย ในช่วงระหว่างการคบหากันนั่นเอง ที่นายเกริกเกียรติได้รู้ว่าคุณฟองสวาทถูกบุพการีผู้เป็นบิดาทุบตีเป็นประจำ ทั้งเวลาที่เมาเหล้าและไม่เมาเหล้า มิหนำซ้ำยังมีผู้หญิงมากหน้าหลายตาเข้ามาข้องเกี่ยวกับครอบครัวอยู่ไม่ขาด จนครอบครัววุ่นวายหาความสงบสุขไม่ได้ เมื่อคุณฟองสวาทถูกทุบตีหนักเข้า เสียน้ำตาบ่อยเข้า นายเกิดเกียรติก็ทนดูไม่ไหว จึงตัดสินใจพาคุณฟองสวาทออกมาอยู่ด้วยกัน เพื่อหนีให้พ้นจากเรื่องราวย่ำแย่ทั้งหลาย ทางฝ่ายบิดาของฝ่ายหญิงนั้นไม่ได้ขัดขวาง แต่ไม่มีการช่วยเหลือใยดีใดๆเลยสักอย่างเดียว นายเกิดเกียรติในขณะนั้นก็ยากจนอยู่แล้ว เมื่อพานางฟองสวาทออกจากบ้านมาอยู่ด้วยกัน จึงแทบเรียกได้ว่าพากันออกมากัดก้อนเกลือกิน ฟังดูเหมือนละครแต่ผมจำได้ดี ปู่เคยพูดถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนั้นย่าน่ะไม่สวยหรอก ดำก็ดำ แต่ไอ้เราก็สงสาร สงสารเหลือเกิน เลยพามาอยู่ด้วยกัน จะเป็นความรักหรือความสงสาร อย่างไรผมก็ไม่ทราบได้ แต่ผมเห็นน้ำสะอาดใส รื้นขึ้นในตาปู่ ตอนที่แกพูดคำว่าสงสารย่า ปู่ไม่เคยเล่าว่าแต่งงานกับย่า รู้เพียงว่าอยู่กินด้วยกันจนมีลูกสองคน ชีวิตคู่เต็มไปด้วยความยากจน แต่ขยันขันแข็ง เริ่มแรกย่าทำข้าวแกงขายหารายได้ ในขณะที่ปู่รับราชการทหาร จนในเวลาต่อมา ย่าได้งานเป็นเสมียนในสำนักงานสลากกินแบ่ง เงินเดือนของทั้งคู่รวมกันยังคงน้อยนิด แต่ลูกทั้งสองคนของปู่และย่าไม่เคยขาดการศึกษา พ่อผมเล่าว่าตอนที่พ่ออยากเรียนศิลปะนั้น ปู่พาพ่อไปที่เพาะช่างเพื่อฝากลูกเข้าเรียน พ่อไม่แน่ใจว่าปู่ต้องทำอย่างไรบ้าง สมัยนั้นปู่ยังเป็นเพียงข้าราชการทหารจนๆ ไม่มีอำนาจหรือเงินทองอะไรสักอย่าง แต่พ่อก็ได้เรียนที่เพาะช่างในที่สุด ปู่กับย่าครองรักกันมาเนิ่นนาน เก็บหอมรอมริบจนมีบ้านเป็นของตัวเองให้ลูกหลานได้พึ่งอาศัย ตอนพ่อกับแม่ของผมแต่งงานกันใหม่ๆ ก็อาศัยอยู่ที่บ้านของปู่กับย่าระยะหนึ่ง แม่เล่าว่าปู่กับย่ารักแม่มากและใจดีเหลือเกิน แถมย่ายังทำอาหารอร่อยมาก และแม่ก็ได้เรียนรู้หลายๆสูตรมาจากย่านี่เอง จนกระทั่งพ่อกับแม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ก็ยังพาลูกหลานไปเยี่ยมเยียนอยู่ไม่ขาด บ้านของปู่กับย่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านที่ผมอยู่กับพ่อแม่ ผมจึงได้พบย่าอยู่เป็นประจำ ย่าเป็นคนช่างพูด ใจดี และมักจะมีกับข้าวอร่อยๆให้กินเสมอ ครั้งหนึ่งในวัยเด็ก พ่อกับแม่ยังเคยเอาผมไปฝากไว้ให้อยู่กับย่าปู่ชั่วคราว ในยามที่บ้านผมไม่มีใครอยู่ จำได้ว่าผมแหกปากงอแงคิดถึงบ้าน แต่ปู่กับย่าก็ไม่ได้ดุด่าหรือตีผมเลยสักแปะ จนเมื่อล่วงเข้าปีที่50ในชีวิตคู่ของปู่กับย่า ย่าก็มาจากไปเสียก่อนด้วยโรคมะเร็ง ในยามบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ร่างของย่าตั้งอยู่อย่างสงบบนศาลาวัดเพื่อรอผู้คนมารดน้ำในตอนเย็น บนศาลามีเพียงแค่ครอบครัวของผม ซึ่งประกอบด้วยพ่อ แม่ และพี่ชายกับตัวผมและปู่ ที่โรงพยาบาลก่อนสิ้นลม ย่าบอกกับทุกคนว่าไม่ห่วงอะไรแล้ว ลูกหลานไม่ลำบากแล้ว บนศาลาเรานั่งกันอยู่บนพื้นเบื้องหน้ามีร่างของย่าตั้งอยู่บนหีบประดับโดยรอบด้วยดอกไม้สวยงามดอกเล็กดอกน้อยใบหน้าของย่าสงบดูเหมือนเพียงแค่หลับไปทุกคนคิดถึงย่าและผมเชื่อว่าปู่คิดถึงย่ามากกว่าใคร เรานั่งกันอยู่บนศาลาอย่างนั้นไม่นานนักก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจากร่างของย่าไปและในวินาทีสุดท้ายก่อนจากกันนั่นเอง ที่ผมได้เห็นภาพซึ่งไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เห็น ปู่โน้มตัวลงไปใกล้ย่าจูบที่หน้าผากน้ำตาปู่ไหล และเสียงของปู่สั่นสะอื้นแต่ผมได้ยินชัดเจนชาติหน้า เราเจอกันใหม่นะ ผมร้องไห้โดยไม่รู้ตัวเบื้องหน้าผมคือผู้ชายคนหนึ่งซึ่งรักและดูแลผู้หญิงคนหนึ่งมาตลอด50 ปีจนถึงวันนี้ความรักของเขาก็ยังไม่เสื่อมคลายผมคิดว่าผมได้เห็นรักแท้แล้วรักที่ความตายมิอาจพรากเห็นด้วยตาตัวเองทุกวันนี้ปู่ของผมยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่เคยอาศัยอยู่กับย่ามาตลอดหลายสิบปีในห้องรับแขกมีรูปขาวดำของย่ารูปหนึ่งแขวนไว้บนผนัง ปู่เปลี่ยนพวงมาลัยใหม่ให้ย่าเสมอทุกครั้งที่พวงเดิมเริ่มเหี่ยวเฉา วันหนึ่งปู่หยิบรูปของย่าลงมาประคองไว้ในมืออย่างรักใคร่แกยิ้มจางๆบอกว่าเขียนเนื้อเพลงเพลงหนึ่งเอาไว้ให้ย่าด้วย ผมประหลาดใจปู่พลิกด้านหลังรูปซึ่งเป็นกระดาษแข็งสีเทามีลายมือเขียนอย่างบรรจงเอาไว้ว่า สุดที่รักเอ๋ยคำนี้ผมไม่เคยจะเอ่ยกับใครเพื่อคุณผมจึงมอบให้ทั้งใจและวิญญาณรักที่ซื่อตรงกับคุณผมจึงสยบเพราะพบกุลสตรีที่ดีเช่นคุณและนับจากวันนั้นเองที่คำว่าสุดที่รักไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลยสำหรับผม